รักเธอรักเธอฝนจะตกไม่ตก
ไม่ใช่เอาให้มันแบบ หวานหวานเลยอะเอาให้เหมือน ให้คนดูฟังแล้วละทวยเลย
ละทวยยังไงเหรอ
ก็ละทวยแบบที่เวลาพี่ผู้กันเป็นหูละทวยไง
บ้าเขาหายแล้วย่ะ
นี่ มีใครเห็นนาดาบ้างไหมเนี่ย
อืม
ซ้อมสิพี่ผู้กันเดี๋ยวก็สู้ดินสอไม่ได้หรอก เอ้า
บอก
พี่ผู้กันอยู่นี่นี่เองอะ ตามหาซะตั้งนานเลย แค่นี้ก็ต้องเชิดใส่ด้วย เมื่อกี้เขาล้อเล่นนะเขาไม่ได้ว่าพี่ผู้กันสักหน่อยอะ
ถึงคนอื่นน่ะจะชอบพี่ดินสอยังไง แต่สำหรับ พี่ผู้กันนะก็เป็นหนึ่งในใจของเขาเสมอนะ
ไอเราก็นึกว่าเซ็งอะไรที่แท้เซ็งที่คนอื่นเขาไปชื่นชมน้องดินสอเหรอ
ก็ใช่นะสิผู้กันน่ะมันเก่าผู้กันน่ะมันเอา ผู้กันน่ะมันไม่สดใหม่เหมือนใครบางคนนี่ เชื่อ
โอ้ แต่สำหรับเพชรพลอยดาวอะนะ พี่ผู้กันอะร้องเพลงเพราะที่สุดเลย
ใช่ใช่ใช่จริงๆด้วย
อยากถูกคนรัก ให้รู้แล้วรู้รอด อยากจะจอด หัวใจที่ใครสักคน ใครหนอที่เป็นเนื้อคู่ อยากเจอหน้าดูสักคน อยากมีคนรักสักคน คนที่เข้าใจ ขอบคุณครับ
คิดแม้กระทั่งผู้ชาย ลืมกูเลยนั่งหัวโดดแท้ๆ
ดูเหมือนจะเป็นผักบุ้งจริงๆไม่ใช่ผักบุ้ง
เป็นไรครับ
เป็นหัวใจของเจ๊
เออให้ฉันร้องเลยไหมจ๊ะ
เดี๋ยว ฉันกลัวว่าแกร้องเปล่าๆแล้วจะเหงาน่ะ ก็เลยจัดแดนเซอร์พิเศษมาให้ เพื่อเป็นการเพิ่มสีสันไง
จริงเหรอพี่
ร้องเลย music
จ๋า
Let's go.
หยุด ใครอนุญาตให้หล่อนเข้ามาเต้นในนี้ยะ
พอดีคุณปอนให้ไอร่าเข้ามาเต้นในนี้นะจ๊ะป้า
ใครป้าเธอ
หนูขอโทษค่ะยาย
เออยายได้แล้วไป ไอ้ มันชักจะมากไปแล้วนะยายยาย ยาย
หนูชื่อไอล่าค่ะ คุณยายเหนียงยา
โอ้ยฟิน อืมเดี๋ยวอันเหนียงตีหน้าเลยนี่ฉันขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าพื้นที่ตรงเนี้ย ฉันเป็นเจ้าของฟลอร์เท่านั้น
ฉัน ไม่ยอม
Music
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามคือคนที่ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่เพราะฉันอาจจะฝันอยู่แต่ยังไม่รู้อยากจะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม โอ้
สุดยอดสุดยอด
ไอราชนะใช่ไหมคะ
เออให้เสมอกันได้ไหม
ให้ไอรินชนะไอรินให้จูบหนึ่งที
แต่แต่ว่าถ้าให้ไอล่าชนะไอล่าให้จูบสองทีเลยนะ
ว้าย
ให้ไอรินชนะ
ไอล่าชนะ
ไอริน
ไอล่า
ไอริน
ไอล่าชนะ
ว้ายพอแล้วโอ้โอ้โอ้ย เลือกไม่ถูกอ่ะ เลือกไม่ถูก ผู้การ ช่วยช่วยพี่ดูแลดินสอหน่อยนะโอ้ยไม่ไหวแล้ว
พี่ปอน
คุณปอน
คุณปอน
เขาวะ นึกว่าให้ช่วยเลือก
พี่ผู้กันให้ฉันซ้อมร้องต่อเลยไหมจ๊ะ
เออแกจะทำอะไรก็ทำเถอะ
เอางั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อน้ำตกร้านเจ๊หนิงมากินไปด้วยซ้อมร้องเพลงไปด้วยนะ
เฮ้ยไอ้บ้า เขาทำอย่างนั้นกันได้ที่ไหนล่ะ
เอา ก็พี่ผู้กันบอกฉันเองว่าอยากทำอะไรก็ทำนี่นะ
เมื่อกี้เนี่ยฉันประชดแกนี่ไม่เข้าใจอะไรมั้งเลยวะนี่ มานี่เลยได้โอกาสพอดีอยู่กันสองคนแล้วจะบอกอะไรให้นะ ไอการเป็นนักร้องเนี่ย เขาไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะเว้ย ถ้าแกถอนตัวตอนนี้ยังทันนะเว้ยไอ้ดินสอ
จริงๆฉันก็อยากจะเลิกร้องเพลงนะจ๊ะแต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย คนก็ชอบบอกว่าร้องเพลงดีจังเลยบุคลิกดีแถมยังหน้าตาดีอีกด้วยอ่ะ ถ้าเลิกร้องเพลงไปเสียดายแย่เลย ฉันขอบคุณพี่ผู้กันมากๆนะจ๊ะที่คอยเตือนฉันน่ะตกลงฉันซ้อมร้องได้ยังจ๊ะ
เออเออเรื่องมึงเหอะ ไอ้นี่มึงเข้าใจเหรอกูมั่งไหมเนี่ย
จดหมายอะไรเนี่ย
ขอลาออก
มีคนมาสมัครเป็นแดนเซอร์ใหม่อะค่ะ พิงกี้จ๋า
สวัสดีค่ะทุกคน